เออเอาสิล่ำได้น้ำกันพอกับลูก
พี่น้อง
ขันว่าท้ายวิชาให้ลูกแล้วเอาให้ฟังกันน่ะสอนคำบอกลูกกันน่ะ
สมกับพ่อโอนโอนที่หน้าให้สิบไลนะเด้อรับดีๆ
อยากฟังคือกันล่ะมาเอาเอา
เดี๋ยวหาหยังบ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาพี่เลี้ยง
พอมีพี่เลี้ยงเอาพ่อเลี้ยงละมือเนี่ยเอา
คือเสียง
ลูก
แต่ว่า
โอ้ยพ่อได้รับอยู่พอ เอาลองดูน่ะพ่อกับลูกสอนกันเมื่อกันน่ะ
เอาลำทอนของเจ้าของกันรถน่ะบ่ต้องไปถามหมู่ เออเอากุ้งมาล่ำเอาเสียงไอ้น้องแน่โอ้ยเนาะ
เออมากุ้งมาซอยกัน
เสียงด้วย
คิดคิดยากเด้
เดี๋ยว คิดยากจังเลยเนี่ย
โอ้คิดยากน้ำนอง
ท็อปท็อปเถ่าเราอยู่ซื่อๆมึง
เออพระเอกไปกับพระเอกเนี่ยเอา
ก่อนพ่อยล่ำผู้เดียวบ่หัดไปหัดก่อนล่ำสองคนไปผู้เดียวเห็นในสิล่ำได้ มาหนักใจ
เอาดีๆเด้อกุ้งกิ้ง
แม่ผมเอ้ยเหลือแหงเท้า ลูกกับพ่อได้มาหา ย้อนคิดน้ำมันดาอีแม่เหียมจังมาเอิน ไปลงเพื่อนน้ำสู่แสนอดสู่แม่เป็นตา ลายเดือนกายมันดา ตั้งใจมาหาแม่เท้า โอ้ยตั้งใจมาหาแม่เท้ายินคำเว้าแล้วเมื่อยวิน
เอาลำหยอง
ความหวังพังสูญสิ้น เสียแห่งว่าอยากมาหา แม่สั่งได้บุตรตาบ่คืดน้ำดอกพอดี
คนเสียหายน้ำแบบนี้
ลืมสามีไปหลงสู่ไปเฮียงบอนซ่อนสู่ลืมลูกแก้วแม่เท้า ตาม ลูกน้ำตาไหลหลังตั้งใจมากอดแม่เจ้า มันหน้าเท้าแม่บ่มองเออ น้องแม่เออ
ป้าดพอ ปืดลำได้อีเลีย
บ่คอยทองซ้ำเด็ดเนี่ย
ป้าดลำจบอีเลีย
บ่คอยทองซ้ำ
มันมาคุยแต่น้อเนาะ
เอาอีหลี
เรา
ขันโลกลำถึงแค่มาคุยแต่
เห็นไอ้กุ้งจังอยากล่ำตอนน่ะอยู่เฮือนบ่ได้ยินจักเทื่อ
หัดไปอีกสี่ห้าปีมันก็จริง
เออเก่ง